เมืองที่อันตรายที่สุด 10 แห่งในเอเชีย มีกรุงเทพอยู่ในนี้ด้วยไหม เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ เขาบอกว่าเอเชียนี่มีเมืองที่ เจ๋งๆดีๆมากมายเลย แต่ว่าบางที่บางเมือง นักท่องเที่ยวควรจะ ใช้ความระมัดระวังและใช้ common sense ด้วยเมื่อไปที่เมืองเหล่านี้ โอ้ มีจริงๆด้วยอันดับ 10 นะครับ ดีไม่ใช่อันดับที่มากกว่านี้ Bangkok นะครับ ไทยแลนด์ ติดอยู่ด้วยเมืองที่ควรระวัง ถ้าพูดถึง ประเทศไทยแล้วเนี่ย กรุงเทพต้องเป็นเมืองแรกๆอยู่แล้ว ที่ผู้เยี่ยมชมจะต้อง คิดว่าจะมา เพราะว่าเป็นทั้งเมืองหลวง แล้วก็มีพวกแหล่งช้อปปิ้ง มีทุกอย่าง มีทั้งวัดที่สวยงามมากมาย เอาจริงๆนะ จากที่ไปมาหลายที่มากแล้วเนี่ย ถ้าไม่นับเรื่อง ราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยนะ อื่นๆเนี่ยถือว่ากรุงเทพเป็นค่าครองชีพถูกที่สุด ในหมู่ของเมืองท่องเที่ยวทั้งหมดนะครับ ทั้งการเดินทางนะครับ ทั้งค่าเดินทางซึ่ง แท็กซี่นี่ ถูกกว่าแอปเรียกรถแน่นอน แล้วก็มีเยอะด้วย แล้วก็พวกอาหารต่างๆ ถ้าเราไปซื้อตาม ตลาดน้ำหรือตลาดต่างๆ ก็ยังถูกกว่า แต่ว่าในนี้คือ กรุงเทพสามารถเป็นที่ที่ค่อนข้างอันตราย อันนี้เขาบอกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมา ทั้งมีอาชญากรรมในกรุงเทพ แล้วก็ยังมีส่วนมากที่โดนก็คือ pickpocket <laughs> การล้วงกระเป๋า ที่ค่อยๆเปิดกระเป๋าของเรา เอาสิ่งของออกไปโดยที่เราไม่ทันรู้สึกตัว ก็คิดว่าคงจะเป็นเฉพาะที่ที่แบบ tourism place นั่นแหละ ที่ที่แบบเขาแนะนำกันทั้งหลายอะว่าควรมากรุงเทพแล้วควรไปตรงนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวแบบว่าแออัดมากมาย ในที่แห่งนั้นก็จะต้องมีพวกมิจฉาชีพมาแน่นอน อันดับ 9 มุมไบอินเดีย เป็นเมืองขนาดยักษ์ใหญ่ทางชายฝั่งทางตะวันตกของอินเดีย มีประชากรมากกว่า 20 ล้านคน โอ้ มากกว่ากรุงเทพอีก แต่ต้องดูพื้นที่ด้วยนะ พื้นที่มันอาจจะใหญ่กว่าก็ได้ มีสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมาย อย่างเช่นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ หรือว่าแลนด์มาร์คต่างๆ มีอาหารอินเดียที่อร่อยอร่อยมาก มี museum ต่างๆ แต่ก็เหมือนกับเมืองใหญ่อื่นๆ ที่จะต้องให้ความระมัดระวัง แต่ว่าปัญหาก็ไม่ได้เหมือนกับกรุงเทพ คือจริงๆแล้วกรุงเทพนี่เขาบอกว่ามีอาชญากรรมด้วยใช่ไหม แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็น pretty safe city เลย Pretty Safe City ก็ค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็อาชญากรรมต่ำ โอ้ส่วนทางกับภาพพจน์เลยนะ ก็นักท่องเที่ยวไม่ต้องกังวลมากนัก แต่ว่าควรจะอยู่ในส่วนของใจกลางเมือง แล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ ที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว คือที่คนส่วนใหญ่เขาอยู่กันนั่นแหละ ที่นักท่องเที่ยวเขาอยู่กันนั่นแหละ ก็จะทำให้ปลอดภัย แต่ว่าบางคนชอบเหลือเกินไปอยู่เดินเข้าไปในที่ที่แบบ พื้นที่ที่คนยากจนเขาอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น บางคนแบบว่า ชอบโชว์ไง ไปถ่ายในพื้นที่แบบแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเพิ่มความเสี่ยง อ้าว มีไทยแลนด์โผล่มาอีกอันนึงละ นาราธิวาสเหรอ ก็เหตุผลเป็นยังไงก็คงเราก็คงรู้กันนะครับ พื้นที่ทางจังหวัดชายแดนทางใต้ซึ่งไม่เคยสงบได้สักทีหนึ่ง ผ่านมากี่รัฐบาลแล้วก็ยังมีข่าวเดิมๆอยู่ตลอดเวลา คือคนไปจริงๆเขาก็อาจจะบอกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ได้ แต่ว่าก็แค่มีข่าวมาอยู่เรื่อยๆเท่านั้นเอง อันดับ 7 อูลานบาตา มองโกเลีย รู้สึกจะเป็นเมืองหลวงนะ เอาอ่านถูกไหมนี่ชื่อ ดูจากรูปแล้วก็มีความเจริญอยู่พอสมควรเลยนะ มองโกเลียนี่เคยได้ยินนี่ไหมครับ กุบไลข่าน เจงกิสข่านอะไรเงี้ย นี่แหละ มองโกเลียนี่แหละ แต่ว่าอันนั้นหมายถึงตัวประเทศนะ แต่ว่าเมืองหลวงนี้เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปีศตวรรษที่ 17 แค่ไม่กี่ร้อยปีเท่านั้นเอง ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางของศาสนา มันมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายในเมืองแห่งนี้ แต่ก็เหมือนกันก็คือควรต้องให้ความระมัดระวัง เวลาที่อยู่ในใจกลางเมือง เพราะมันมีทั้งการตัดกระเป๋าเลย <laughs> แล้วก็ล้วงกระเป๋าอะไรเงี้ย อันนี้คือเล่นตัดเลย อันดับ 6 เมืองดากา บังคลาเทศ คือดากาเนี่ยเป็นเมืองหลวง แล้วก็ ถ้าเวลาเราไปเที่ยวเราไม่ควรเอาเขาเรียกอะไรอะ พกเงินสดไปเยอะ หมายถึงว่าที่เอาออกข้างนอกหรือว่าพวกเครื่องประดับต่างๆ เพราะว่า มีการลักขโมยกัน ในหลายพื้นที่ หรือแม้กระทั่งโดนทำร้าย โดยเฉพาะโดยผู้หญิงหรือผู้คนที่อยู่ออกข้างนอกตอนกลางคืน อันดับ 5 มะนิลา ฟิลิปปินส์ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรใช้ความระมัดระวัง ถึงแม้ว่าที่นี่จะมีอะไรต่างๆให้ทำมากมายเลย ก็ยังคงมีปัญหาอาชญากรรมอยู่พอสมควร แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องปืน ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ อันนี้คือจะเหมือนกันเลย ก็คือมีพวกสแคม ซึ่งจะมาในหลายรูปแบบมาก แต่ว่าไม่หมายถึงว่าโดยภาพรวมของทุกที่ในโลกนะ แต่ของในมะนิลาเนี่ยก็คือจะใช้เด็ก มาขอเงินบริจาค แล้วก็จะล่อลวงคนให้ไปอีกด้านหนึ่ง ไปมุมไปแบบที่เปลี่ยวๆเพื่อที่จะเอาปืนจี้แล้วก็ ปล้น พวกเขา ฉะนั้นแล้วถ้าเจอใครมาขออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องเดินหนีไว้ก่อน อันดับ 4 ย่างกุ้งเมียนมา ก็ปัญหาของที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าจะเกิดจากการพวกสแคมที่ โกงราคาสินค้า แต่จริงๆแล้วจะบอกว่า <laughs> บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะว่าราคาที่ซื้อมันแพงกว่าปกติจริงๆไทยเองก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ว่าจะคิดต่างชาติราคาหนึ่งคนในประเทศราคาหนึ่งฉะนั้นเอาเป็นว่าปัญหาเรื่องนี้ถ้าเราไม่รู้ตัวก็มันก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาก็ได้เพราะว่าของมันก็อาจจะไม่ได้แพงมากอยู่แล้ว แต่ก็คือสรุปว่าที่นี่เขาก็จะมี การหาหนทางที่จะชาร์จเงินเราเพิ่มหรือว่ามีอะไรต่างๆที่จะขายของเราแพงกว่าปกติ เอาอีกแล้วอยู่รอบๆทั้งนั้นเลยโฮจิมินห์ซิตี้เวียดนามอันดับ3ก็ไม่ได้มีปัญหาความรุนแรงแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของล้วงกระเป๋าอีกแล้ว ก็คือ มันจะมีเยอะใน ที่ที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่าน หรือว่าในช่วงของเทศกาลวันหยุดต่างๆเฮ้ยอันนี้ด้วยเหรออันดับ2กัวลาลัมเปอร์มาเลเซีย เดี๋ยวนะเมืองที่น่าจะเจริญกว่าที่อื่นในภูมิภาคเดียวกัน กลายเป็นกรุงเทพอยู่อันดับ10นี่เด่ๆไปเลย ปัญหาก็ยังเกี่ยวกับการขโมยของอีกตามเคย แล้วก็บางทีบางครั้งก็มีเกี่ยวกับอาชญากรรมเกิดขึ้นได้ด้วย อันดับ1จาการ์ตาอินโดนีเซีย ครับไม่ว่าจะเป็นกัวลาลัมเปอร์หรือว่าจาการ์ตาก็มีอะไรต่างๆให้ทำมากมายอาหารอร่อยแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันหมดเลยก็คือเรื่องของการปล้นแล้วก็การ ล้วงกระเป๋าโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านนะครับ จริงๆแล้วพออ่านโดยรวมแล้วไม่ว่าจะไปไหน ในยุโรปเองก็ มีข่าวเรื่องพวกนี้ใช่ไหมในพื้นที่วงเล็บเฉพาะในพื้นที่ที่นักท่องเที่ยวหนาแน่นฉะนั้นแล้วโดยรวมเหมือนกันหมดคือ ถ้าไปในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นก็ต้องให้ความระมัดระวัง ทางที่ดีที่สุดคือถ้าใช้กระเป๋าเป้มาก็เอากระเป๋ามาไว้ข้างหน้า แล้วก็ไม่ว่าแม้ถ้ามีคนมา คุยด้วย หรือมาขอตังค์หรือมา ทำทีเสนอความช่วยเหลือหรือมาทำอะไรให้ก็ตามก็ให้ปฏิเสธไปหมดเพราะว่ามันมีทั้งแบบพวกล้วงกระเป๋าและพวกสแคมก็คือพวกหลอกลวงซึ่งจะมาหลายรูปแบบมากเพื่อสุดท้ายแล้วจะพาเราไปอีกที่หนึ่งหรือว่าอาจจะ แอบไปปล้นในที่เปลี่ยวๆหรือว่าไม่ได้ปล้นแต่ว่าพาเข้าร้านหรืออะไรที่จะทำให้สุดท้ายเสียเงินเยอะ ก็คือมันก็คงจะมีได้ทุกเมืองนะครับเพราะว่าเมืองที่เราไม่คิดว่าจะมีก็มีด้วยเอาเป็นว่าเมืองหลวงของแทบของหลายพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมาติดอยู่ในนี้หมดเลย ฉะนั้นไม่ว่าจะไปไหนก็เฉพาะนะครับเฉพาะพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นก็ต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับตรงนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ